สวัสดีเช้าวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เป็นเช้าเวลา เก้าโมง หน่อยๆ เก้าโมงสิบนาที ตื่นสาย มาดูบรรยากาศที่น้ำตกแม่ห้วยขมิ้นครับ กางเต็นท์ ลานกางเต็นท์ติดกับน้ำตกชั้นสี่ แดดจะจัดแหละ เมื่อคืนดึกไปหน่อย อุณหภูมิสูงนะ แต่จะมีหมอกแล้วก็น้ำค้างมาก ทำให้อากาศเย็น ไปดูที่จุดชมวิวแดดจ้าซะเหลือเกิน ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสี่ เป็นลานกางเต็นท์ของชั้นสี่ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกที่สามารถเล่นน้ำได้ เนี่ยมาดูจุดชมวิวตรงนั้นก็จะเห็นเป็นน้ำที่เขื่อนนะ เป็นเขื่อนศรีนครินทร์ มองไปสุดสายตาเลย เหมือนตอนนี้เราอยู่สูงกว่าเขื่อน ด้านหลังก็จะเป็นลานกางเต็นท์ ด้านข้างจะเป็นน้ำตกสามารถลงไปเล่นน้ำได้เลย ตอนนี้เปิดแล้ว เล่นน้ำได้เต็มที่ แล้วก็มาเปลี่ยนชุด ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆ โห เต็นท์นี้จัดเต็มมีพลังงานแสงอาทิตย์ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพัก ตัดภาพไปที่น้ำตกผมว่าน้ำเยอะเลยทีเดียวเชียว จุดตรงนั้นก็จะเป็นจุดกางเต็นท์อีกหนึ่งลานที่อยู่ใกล้กัน ก็กางเต็นท์ตรงนี้เลย มุม สามร้อยหกสิบ องศา แล้วเป็นทางลง ทางลงไปเล่นน้ำ โอเคเราตัดภาพไปที่เต็นท์ ผู้คนก็เริ่มเก็บเต็นท์แล้ว เพราะว่าแดดเริ่มมา แต่เราโชคดีหน่อย เรา กางที่ได้ร่มไม้พอดี ก็เลยยังชิลอยู่ ตื่นสายได้สบาย เมื่อคืนนอนเที่ยงคืนกว่า แต่น้องสาวยังอยู่ในเต็นท์เลยน้องสาว น้องสาวก็ยัง ชิลอยู่ เพราะอากาศเย็น เพราะได้ร่มไม้ จุดด้านหลังก็เป็นลานจอดรถ แล้วก็ห้องน้ำใกล้ๆ มีจุดล้างจานพร้อม
ไม่เอาเสือมาปูนอนนะแบบ
โอเค บายบาย เดี๋ยวลงไปเล่นน้ำตกต่อ